เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการและส่งเสริมการอนามัยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ปฏิบัติงานเชิงรุกในการให้ความรู้และคำแนะนำเรื่องมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 ในสถานประกอบการ เทศบาลเมืองป่าตองเปิดรับลงทะเบียนให้ความช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลเมืองป่าตองเปิดรับลงทะเบียนให้ความช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 14 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการและส่งเสริมการอนามัย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ปฏิบัติงานเชิงรุกในการให้ความรู้และคำแนะนำเรื่องมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 ในสถานประกอบการ บริเวณถนนผังเมืองสายกจำนวน 9 แห่งได้แก่ ร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มจำนวน 5 แห่ง ร้านสะดวกซื้อจำนวน 2 แห่ง รถเร่ขายอาหารแผงลอยจำนวน 2 แห่ง ในการนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามมาตรการป้องกันโควิด-19 DMHTTA การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโควิด-19 การเตรียมสารทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโควิด-19 มอบสติกเกอร์ร้านมาตรฐานที่มีมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 และมอบน้ำยาทำความสะอาดให้กับร้านค้าต่างๆในโอกาสลงพื้นที่ครั้งนี้ วันพุธที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เทศบาลเมืองป่าตองเปิดรับลงทะเบียนให้ความช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตองที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบยังสามารถมาลงทะเบียนได้ในวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ระหว่างเวลา 9 ถึง 16 นาฬิกา โดยเตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้ 1. กรณีเป็นเจ้าบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อในท้องที่ตำบลป่าตอง กรณีเป็นผู้เช่าอาศัย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน เอกสารรับรองการเช่าอาศัย สามารถมารับเอกสารได้ที่บริเวณสนามหญ้าหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อนำไปให้เจ้าของบ้านเช่าลงชื่อรับรอง และขอความร่วมมือทุกท่านกรุณานำปากกามาด้วย ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคมโทร 076 345 204 076 345 204 วันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เทศบาลเมืองป่าตอง เปิดรับลงทะเบียนให้ความช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่มาลงทะเบียนไว้กับเทศบาลเมืองป่าตองเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจเช็ควันที่ท่านจะมารับถุงอุปโภคบริโภคได้จากบัตรสีฟ้าที่เจ้าหน้าที่ได้ให้ไว้ สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคมโทร 076 345 204 076 345 204 ประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ฉบับที่ 1/2564 เรื่องขอความร่วมมือประชาชนงดเดินทางออกนอกเคหสถาน หรือบริเวณสถานที่พำนักของตนด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อรายวันและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยพบผู้ติดเชื้อในลักษณะเป็นกลุ่มก้อน ซึ่งการแพร่ระบาดเกิดจากการจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก การเดินทางของประชาชนจากพื้นที่เสี่ยง โดยไม่ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ซึ่งผู้ติดเชื้อจะไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการน้อยมากในระยะแรก อันกระทบต่อความปลอดภัยและการดำรงชีวิตโดยปกติสุขของประชาชน ประกอบกับการระบาดในระลอกใหม่ เชื้อโรคติดต่อได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงและส่งผลกระทบต่อระบบการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อาศัยอำนาจตามมาตรา 22 และมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 ประกาศเรื่องขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรคราวที่ 11 ลงวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2564 โดยขยายระยะเวลาบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 และประกาศเรื่องการให้ข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีกำหนดตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังคงมีผลบังคับใช้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตในคราวประชุมครั้งที่ 33/2564 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 จึงขอความร่วมมือประชาชนให้งดเดินทางออกนอกเคหสถาน หรือบริเวณสถานที่พำนักของตน ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น เว้นแต่มีเหตุจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเสร็จภารกิจหรือหมดความจำเป็น ให้กลับเข้าเคหสถานหรือสถานที่พำนักโดยเร็ว เพื่อลดการเดินทางที่อาจเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ หรือพนักงานฝ่ายปกครอง ตำรวจ พนักงานสาธารณสุข จัดตั้งจุดตรวจปฏิบัติการเฝ้าระวังควบคุมในพื้นที่ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง สั่งณวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตเข้ม เพิ่มมาตรการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจาก 25 จังหวัด กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ชลบุรี สมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร ปทุมธานี นครปฐม นครราชสีมา นนทบุรี ตาก อุดรธานี สุพรรณบุรี สระแก้ว ระยอง ขอนแก่น นครศรีธรรมราช สงขลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ระนอง และพัทลุง เข้าภูเก็ตไม่ต้องกักตัว แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด มีผลตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ข้อมูลณวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 คำสั่งจังหวัดภูเก็ตเลขที่ 2479/2564 มีผลตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ผู้ที่เดินทางจาก 25 จังหวัดพื้นที่สีแดงได้แก่ กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ชลบุรี สมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร ปทุมธานี นครปฐม นครราชสีมา นนทบุรี ตาก อุดรธานี สุพรรณบุรี สระแก้ว ระยอง ขอนแก่น นครศรีธรรมราช สงขลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ระนอง และพัทลุง ให้ตรวจ Rapid Antigen Test ทุกคน หากมาทางสนามบิน สาธารณสุขจ่ายค่าตรวจให้คนไทยทุกคน ต่างชาติจ่ายเองมีค่าดำเนินการ 500 บาท หากมาทางบกหรือทางน้ำ ตรวจเฉพาะคนที่มาจากพื้นที่ 21 จังหวัด ยกเว้นผู้ที่แสดงหลักฐานว่าได้รับวัคซีนแล้ว 2 เข็ม ได้รับการตรวจวิธี RT-PCR อายุไม่เกิน 72 ชั่วโมง 2. ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ ขอความร่วมมือเปิดแชร์ location 3. ลงทะเบียน gophuket.com หากไม่สามารถลงทะเบียนได้ให้รายงาน EOC 4. การรายงานศูนย์ EOC ตำบล กรณีพักโรงแรม ให้โรงแรมต้องจัดทำบันทึกการติดตามผู้เดินทางส่ง EOC ตำบล กรณีพักอาศัยที่บ้าน ให้เจ้าบ้านต้องจัดทำบันทึกการติดตามผู้เดินทางส่ง EOC ตำบล 5. สังเกตติดตามอาการตนเอง Self Monitoring งดการไปในที่สาธารณะสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่นๆ ในพื้นที่สีส้ม ให้ตรวจ Rapid Antigen Test เฉพาะการเดินทางผ่านสนามบิน สาธารณสุขจ่ายค่าตรวจให้คนไทยฟรีทุกคน ต่างชาติจ่ายเอง 500 บาท หากเดินทางทางบก ไม่ต้องตรวจ Rapid Antigen Test โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ ขอความร่วมมือทุกท่านเปิดแชร์ location 4. ลงทะเบียน gophuket.com หากไม่สามารถลงทะเบียนได้ให้รายงาน EOC 5. สังเกตติดตามอาการตนเอง Self Monitoring ในกรณีพบเชื้อ ผู้ที่รับการตรวจจะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโดยทันที ปิดผับบาร์ สถานบันเทิง สถานบริการคาราโอเกะ อาบอบนวด นวดแผนโบราณ นวดเพื่อสุขภาพ สนามชนไก่ สนามกัดปลา สนามแข่งนก สนามมวย โต๊ะสนุกเกอร์หรือบิลเลียด ตลาดกลางคืน ตลาดโต้รุ่ง เปิดไม่เกิน 21 นาฬิกา ปิดสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชน เว้นแต่ได้รับอนุญาตสำหรับร้านอาหาร ให้รับประทานอาหารได้ที่ร้านไม่เกิน 21 นาฬิกา ซื้อกลับบ้านได้ไม่เกิน 23 นาฬิกา งดจำหน่ายและดื่มแอลกอฮอล์ในร้านทุกประเภท สถานศึกษาทุกระดับและสถาบันกวดวิชา งดการเรียน การสอนในห้องเรียนจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า เปิดไม่เกิน 21 นาฬิกา โรงภาพยนตร์ โรงมหรสพ สวนน้ำ สระว่ายน้ำที่เปิดให้บริการประชาชนทั่วไป ให้ปิดบริการสำหรับร้านสะดวกซื้อตลาดสด ซูเปอร์มาร์เก็ต เปิดได้ตั้งแต่ตี 4 ถึง 5 ทุ่ม สถานที่ออกกำลังกาย สนามกีฬากลางแจ้ง เปิดไม่เกิน 21 นาฬิกา สำหรับสถานที่ออกกำลังกายภายในร่ม โรงยิม ฟิตเนส แบดมินตัน ให้ปิดการให้บริการ ห้ามรวมกลุ่มดื่มสุราในที่สาธารณะ ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน 30 คน เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมโรค ห้ามจัดกิจกรรมดำน้ำ ผิวน้ำ และน้ำลึก ห้ามจัดกิจกรรมทางสังคม งดงานสังสรรค์ งานเลี้ยง งานวันเกิด งานขึ้นบ้านใหม่ หรืองานรื่นเริง เว้นแต่เป็นการจัดพิธี เช่น งานศพ งานบวช งานแต่งงาน หากไม่สามารถชะลอหรือเลื่อนได้ ให้กำหนดมาตรการ DMHTTA มีผลถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับมาตรการการสวมหน้ากาก ต้องสวมหน้ากากในพื้นที่สาธารณะตลอดเวลา ยกเว้นเวลารับประทานอาหาร ดื่มเครื่องดื่ม หรือออกกำลังกาย หากไม่ปฏิบัติตามมีโทษปรับสูงสุด 20,000 บาท ให้มีผลไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ติดตามความเคลื่อนไหว อัปเดตกิจกรรมของเทศบาลเมืองป่าตอง ในรายการ Patong Weekly News ทุกวันศุกร์ ทาง Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง